คันนี้ก็ ทำ <coughs> ด้านหน้าเสร็จละ อันนี้ก็ จัดพวกบูทข้างหลังนะครับ บูท ข้างหลังทั้งหมดนะครับ ข้างหลังด้านทั้งทั้งหมดเลยนะครับ บูทข้างหลังทั้งหมดนะครับ เพราะว่าบูทยางขาดนะครับ ขาดหมดแล้วก็มีอาการเลื้อยนะครับ แถไปซ้ายที แถไปขวาทีนะครับ ก็นี่เลยนะครับ เปลี่ยนให้หมดนะครับ เปลี่ยนให้หมดก็ใช้จบใช้ยาวแน่นอนนะครับ ใช้จบใช้ยาวแน่นอน <coughs> อาการที่ เลื้อยเป็นงู แถซ้ายแถขวา นะครับ อาการช่วงล่างบูทขาด นะครับ อันนี้ผมก็รื้อหมดละดูเอานะครับ รื้อทุกชิ้นนะครับรื้อไม่เหลือเลยนะครับ คานใหญ่นะครับ ตัวเล็ก คานเล็กนะครับ คานใหญ่ตรงนี้นะครับ แล้วก็คานติดกระโชกนะครับ หรือเปลี่ยนทิ้งใหม่หมดนะครับ เดี๋ยวก็สกรูกันโคลง โคลงตรงนี้เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนให้หลวม เนี่ยครับหลวม ลูกหมากกันโคลงตัวนี้ ไม่ได้เปลี่ยนให้นะครับ เพราะว่ามันยังแน่นอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ ดูฝั่งนี้ สกรูกันโคลงก็ยังแน่นอยู่ตัวนี้ นี่ผมมัดมัดมัดไว้นะครับสกรูกันโคลง ยังแน่นอยู่ อันนี้ก็รวม นะครับ เดี๋ยวมาดู ยาง ยางคานใหญ่นะครับ ฉีกหมดแล้วดูเอานะครับ ฉีกหมดแล้ว ตัวเล็กตัวน้อยขาดหมดนะครับ อันนี้ก็มาดูคานใหญ่ คานที่ติดกระโชกนะครับ ก็ขาดโบ นะครับ ตัวนี้ก็ขาด ขาดหมด เดี๋ยวไปอัดบูทให้นะครับ ไปอัดบูท ทำแบบนี้แบบจบๆนะครับ แบบจบๆเลย บูทสิบสี่ตัวอัดหมดนะครับ อัดทิ้งหมด ดู บูทตัวเล็กนะครับ ก็ขาดนะครับ ดูภาพเคลื่อนไหวเอานะครับ อันนี้ผมได้ถอด วันนั้นนะถอดไม่ออกนะครับ อันนี้บูทขาดนะครับ บูททะลุออกมาเลยนะครับ เนี่ยขาดหมดแล้วรอบแล้วครับ มันหมุนได้รอบแล้ว เนี่ยเปลี่ยนก็ใช้ยาวๆ อันนี้ไม่ออกนะครับ ต้องใช้เอ่อความร้อนเป่า อันนี้น็อตก็รูดมา อันนี้มันมีรอยสีนะครับ แล้วก็สนิมกินนี่น็อตรูดด้วยนะครับ ขอลองน็อตมาตั้งสองตัวนะครับน็อตตั้งศูนย์รูด น็อตตั้งศูนย์รูดนะครับ ผมก็เปลี่ยนให้ทั้งหมดเลยนะครับสี่ตัวนะครับน็อตน็อตทั้งหมดสี่ตัวผมเปลี่ยนให้หมดเลย นะครับ อันนี้ก็ไม่ออกนะครับ วันต่อมาผมก็ใช้เอ่อ <coughs> ความร้อนเป่านะครับ ไอ เชื่อมเอาครับ หัวแรงเชื่อมเชื่อมให้มันขาดไปเลยนะครับ ให้มัน ขาดหลุดออกกันเลยนะครับ มีวิธีเดียวครับที่ดีที่สุดนะครับ ใช้ความร้อนเป่านะครับ <coughs> พวกสนิมกินนะครับ ส่วนใหญ่จะเจอสนิมกินนะครับ ส่วนใหญ่ ขันง่ายก็ง่าย ขันยากก็ยากนะครับ เนี่ยครับ ต้องใช้เวลาเสียเวลาไปอีกหนึ่งวันนะครับ หนึ่งถึงสองวัน อันนี้บูทใหม่ทั้งหมด สิบสี่ ตัวนะครับ จัดกันใหม่เลยนะครับ สิบสี่ ตัวใช้กันนิ่งๆไป ช่วงล่างป้ายแดงกันไปเลยนะครับ ทุกตัวเลยนะครับ บูททุกตัว คุณได้ช่วงล่างป้ายแดง คุณได้ความรู้สึกเหมือนรถป้ายแดงใหม่นะครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับครับ อันนี้น็อตตั้งศูนย์นะครับ ทั้งหมด สี่ ตัว <coughs> น็อตตั้งศูนย์ น็อตเปเปอร์นะครับ เขาเรียกว่าน็อตเปเปอร์น็อตตั้งศูนย์นะครับ อันนี้บูท อันนี้ยางกันโคลงนะครับ ยางกันโคลง พวกบูทต่างๆเนี่ยมันจะห่อในถุงเลยนะครับ พวกยางยางอา คลิปสองต่อเลยนะครับ ต่อด้านหน้าเลยนะครับ ด้านหน้า ต่อด้านหน้ากันเลย ทำรอบเดินเบานะครับ แต่งวดนี้ลูกค้ามา ทำช่วงล่างนะครับ อันนี้ ผมรื้อข้างหน้า ผมรื้อข้างหน้าดูแล้วนะครับ ข้างหลังผมยังไม่ได้รื้อนะครับ ข้างหลัง เดี๋ยวผมจะทำข้างหน้าก่อนนะครับ ข้างหน้า เอาข้างหน้าก่อน นะครับ อาการเบื้องต้นที่ลูกค้าบอกว่าอยากมาทำช่วงล่าง แต่ผมก็พยายามเซฟให้ลูกค้าทำเฉพาะ เฉพาะที่เสียนะครับ เฉพาะที่เสียหายแล้วกันนะครับ เฉพาะเสียหายแล้วกันนะครับ ผมก็ได้ทำการตรวจเช็ครื้อหมดละว่าอะไรเสียมั่งหลักๆเลยนะครับยางกันโคลง ดูนะครับยางกันโคลงดูกันไปช้าๆยางกันโคลงคือตัวนี้นะครับ เนี่ย ยางข้างในนะครับยางข้างใน หลวมหมดแล้วนะครับ เนี่ย หลวมโคกเลยนะครับ เนี่ยครับ ที่ใครบอกว่าตั้งศูนย์ไม่ได้ก็มาเช็คช่วงล่างก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปตั้งศูนย์นะครับ มันตั้งไม่จบหรอกครับ เนี่ย ยางข้างในมันหลวมมันขาดมันฉีกไปแล้วนะครับ ซ้ายขวาเลยนะครับ กองแกงกองแกงเลยเนี่ย นะครับ แล้วก็ <coughs> เบาโชค นะครับ เบาโชค เอ่อถ้าอยู่กับที่รถ ที่รถนะครับ หัวมันจะปูดขึ้นข้างบนเลยนะครับ หัวมันจะโผล่ขึ้นข้างบนเลย นะครับ อย่างเบาโยกก็หลวมนะครับ ลูกปืนหลวมหมดแล้วนี่ขอนได้ด้วย นะครับ แล้วก็มาดูตรงนี้ก็ยางก็แตกร้าวหมดแล้ว ถ้าเอาไปใส่ที่รถเนี่ยรอยร้าวเนี่ยจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ หัวก็จะสูงขึ้นมานะครับ ยางกันกระแทกหมดซับไอ โชคไอ เบ้าโช้คหมดสภาพนะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ลูกค้าเป็นคู่เนี่ยฝั่งขวาจะเอาจะหนักนะครับฝั่งขวาจะหนัก จะมีรอยร้าวนะครับถ้าใส่ที่รถจะปูดขึ้นมาเลยนะครับ เนี่ยรอยร้าว รอยร้าวของโช้คหรือ ลูกยางหมดสภาพนะครับ แล้วก็ปีกนก เอ่อปีกนก ปีกนก อันนี้ก็หลวมนะครับ หลวม ถ้าถ้า เวลาเช็คลูกหมากหลวมหรือไม่หลวมลองดึงเข้าดึงออกดูนะครับ นั่นคือลูกหมากหลวมนะครับ ดึงเข้าดึงออกตีนเหยียบไว้นะครับ อันนี้แล้วก็โยกดึงขึ้นดึงลงดูนะครับนี่คือลูกหมากหลวมนะครับ ลูกหมากปีกนก ผมก็จะเปลี่ยนลูกหมากปีกนก น่าจะเปลี่ยนให้เป็นคู่ไปเลยนะครับลูกหมากปีกนก ลูกบูทบูทพวกนี้ ก็ยังใช้งานได้ดีอยู่ก็ save ลูกค้าไปนะครับ save ลูกค้าไป อันนี้ก็ เออยางหุ้มเพลาขาด นะครับขาด นี่เอาดูเอายางหุ้มเพลาขาดนะครับ แต่ ตอกไม่ออกครับต้องส่งโรงกลึงไปให้โรงกลึง อัดออกให้นะครับตอกไม่ออก ก็ทุกอย่างก็ต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับผมก็มีค่าใช้จ่ายนะครับ ตอกไม่ออกนะครับ <coughs> ก็ลูกหมาก แขนแหลก หรือปลายแหลกก็ ยังแน่นอยู่นะครับ ตัวนี้ก็แน่นอยู่ตัวนี้ก็ยังแน่นอยู่นะครับแน่นอยู่ ก็อาจจะเปลี่ยนเป็นเอ่ออาจจะระบีแล้วก็เปลี่ยนยางชุดซ่อมไปนะครับ นะครับก็ <coughs> อาการเบื้องต้นก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ ลูกค้าบอกว่าน้ำรั่วน้ำหายผมก็อัดน้ำดูแล้วนะครับ รั่วตรงหม้อน้ำนะครับข้างล่างใต้ท้องนู่นเลยนะครับ ต้องมุดดูใต้ท้องครับรั่วใต้ท้องซึมออกเลยนะครับตูดหม้อน้ำนะครับตามตามตะเข็บเนี้ย มันเป็นหม้อน้ำทองเหลืองนะครับส่วนใหญ่จะจะจะซึม นะครับก็ตามอายุผมเช็คดูแล้วนะ รั่วเดี๋ยวเอาหม้อน้ำไปล้างให้ <coughs> เอาหม้อน้ำไปล้างให้ <coughs> ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ครับฝั่งนี้ก็ ยังแน่นอยู่ ถามว่า แน่นอยู่ อันนี้ไม่หลวมนะครับไม่หลวมดึงเข้าดึงออกดูนะครับดึงชักเข้าอ่ะเหมือนเราชักว่าวอ่ะนะครับดึงดูไม่หลวมนะครับ <coughs> อันนี้ก็ หลวม ยางกันโคลงดูเอา นี่หลวมหมดแล้วนะครับตกหลุมมันดังก๊อกป๊อกป๊อกป๊อกบางบางครั้งอ่ะจังหวะฟังดีๆนะครับจะดัง จะดังเลยนะครับเนี่ย ยางกันโคลงเนี่ยหลวมเนี่ย จริงแล้วยางมันต้องรัดเหล็กกันโคลงไว้แน่นนะครับอันนี้ยางมันหมดสภาพแล้ว นะครับ ตัวนี้คานอาคารพวกนี้ผมยิงออกลงมาแล้วเพื่อจะเปลี่ยน นะครับแล้วก็ เอ่อยางเพลาขับฝั่งนี้ก็ยังไม่ขาดยังยังยังใช้งานได้อยู่ตอนนี้นะยังไม่ขาดนะครับ แต่อันนี้ก็ยังแน่นอยู่ดูเอานะครับ ยังแน่นอยู่ฝั่งนี้แน่นอยู่ อาจจะเปลี่ยนเป็นเป็นบางจุดนะครับ อาจจะเซฟให้ลูกค้าถ้าเปลี่ยนหมด ราคาสูงหัวโดแน่นอนนะครับ แล้วก็มาดู พวกยางแท่นเครื่อง ก็ ไปหมดแล้วดูเอานะครับยางแท่นเครื่องสุดหมดแล้ว ฝั่งนี้ก็สุดก็ผมเปลี่ยนก็เปลี่ยนครบสี่ตัวเลยนะครับยางแท่นเครื่องส่วนใหญ่ผมจะครบสี่ตัวไม่มาเปลี่ยนทีละตัวหรอกนะครับ ไม่มาเปลี่ยนทีละตัวสองตัวหรอกถ้าเปลี่ยนเปลี่ยนยกชุดไปเลย มันจะได้ balance กันนะครับยาง อ่ะ หรือเยอะหน่อยนะครับ หรือเยอะหน่อย รายการดูแล้วมันมีไม่เยอะนะครับแต่ แต่ถ้าได้รื้อออกมาแล้วมันก็จะเยอะนะครับถ้าลองไปนั่งขับดูมันก็ งั้นๆมันก็ไม่มีอะไรหลวมมันแค่กินซ้ายกินขวามันแค่อาการเสียงดังนี่แหละครับไอ้พวกนี้แหละที่ตั้งศูนย์ไม่ได้ นะครับ <coughs> ก็ ข้างหลัง ผมยังไม่ได้รื้อเดี๋ยวผมทำข้างหน้าก่อนนะครับ ทำข้างหน้าให้จบก่อน <coughs> เดี๋ยวหม้อน้ำเดี๋ยวผมเอาไปรื้อให้เพราะว่าเดี๋ยวผมเอาไปล้าง ให้ร้านหม้อน้ำมันล้างล้างหม้อน้ำแล้วก็เชื่อมรอยรั่วรอยซึม การที่น้ำหาย นี่แหละใช้ถ้ามีเครื่องมือมันก็จะวิเคราะห์งานง่ายนะครับน้ำพวกน้ำหายต่างๆนานา นะครับมันก็จะวิเคราะห์งานง่าย เดี๋ยวลองมาดูข้างล่างดิดูดิว่าจะมองเห็นไหม ถ้ามาดูข้างล่างไม่รู้ว่าจะมองเห็นไหมครับ เนี่ย น้ำเนี่ยเห็นไหมครับโอ้เอาไฟฉายส่องมองเห็นนะครับ เนี่ยหยดติงติงเลยผมเอา ผมเอาตัวอัด ทิ้งไว้นะครับเนี่ยดู รั่วนะครับเดี๋ยวผมจะเอาหม้อน้ำไปล้างเทสให้นะครับ ล้างหม้อน้ำไปในตัวเลยแล้วก็ไปปะไปเชื่อมรอยรั่วรอยซึม อ๋ออันนี้เอาหยดติงติงเลยรู้หยดตรงไหนบ้างนึก นี่แหละหม้อน้ำนี่แหละครับไม่มีอะไรเยอะหรอก หยดเท่านี้หยดเยอะเลย ลูกค้าแจ้งว่าน้ำหายด้วยครับ อ่ะหม้อน้ำสรุปแล้วหม้อน้ำแก้ไขหม้อน้ำก่อนเอาทีละอย่างนะครับ เอาทีละอย่าง เอาทีละอย่างไปทีละสเต็ป อืม คราวนี้ก็ลูกค้าจัด ชุดรอบเดินเบาปั๊มตรงปั๊มติ๊กไปหมดแล้วนะครับ หัวชงหัวฉีดนะครับ คอยยงคอยแยกชุดใหญ่กันไป อันนี้ลูกค้ามาให้ดูแล เรื่องช่วงล่างอีก ตรวจเช็คให้ เปลี่ยนให้ นะครับ อันนี้ก็มาดูภาพเคลื่อนไหวกันนะครับ ก็ด้านหน้าก็รื้อหมดแล้วครับ ยางกันโคลง <coughs> นี่ครับ ยางที่ฉีกขาด นะครับ ยางกันโคลง ยางกันโคลงเปื่อยละลายหมดแล้วนะครับ โดนน้ำมันด้วย ถึงเวลาด้วย แล้วก็ลูกปืนล้อผมได้ต่อออกมา มีฝั่งซ้ายมั้งครับ ที่รู้สึกว่ามันดังคืดคืดก็เลยเปลี่ยนเป็นคู่ให้ลูกค้าไปเลยนะครับ ผมตอกหัวเพลานั่นนะครับ แล้วก็นี่แหละครับ ยางเท่าที่เห็นเลย อันนี้ก็ ยางกันฝุ่นเผาขับสี่ตัวผมเปลี่ยนทิ้งหมดเลยครับ แล้วก็หม้อน้ำรั่วซึมก็ไปล้างเทสให้ให้ร้านหม้อน้ำ อันนี้พวกของใหม่นะครับ ของใหม่ ยาง ลูกปืนล้อ ลูกปืนล้อคู่ไปเลยนะครับ ก็ไปอัดลงกลึงไปให้ลงกลึงอัดนะครับ เนี่ยครับไปให้ลงกลึงอัด ยางแท่นโครงแท่นเครื่องอัดทิ้งหมดเลยนะครับ ยางแท่นเครื่องอัดทิ้งหมดเลย นะครับ นี่ก็ยางแท่นเครื่องทั้งสี่ตัว